คิดแบบนี้นะชีวิตสมหวังทุกอย่าง หลายคนฟังบรรทัดนี้เสร็จปุ๊บแย้งในใจผมเชื่อ คนฟังถึงจุดนี้จะต้องมีคนแย้งนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าผมเนี่ย ได้ยินคำพูดแบบนี้มาเยอะมากเลยว่า ได้อย่างเสียอย่าง ถ้ารวยแล้วอาจจะไม่มีเวลาดูแลครอบครัว ถ้ารวยแล้วอาจจะต้องแบบทำงานหนักเสียสุขภาพ ถ้ารวยแล้วเนี่ยอาจจะต้องอยู่คนเดียวนะ ถ้ารวยแล้วอาจจะไม่ค่อยมีใครคุยด้วย หลายคนจะมีความคิดแบบนี้ ผมไม่รู้ความคิดแบบนี้มันมาจากไหนนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าผมอยู่ในอีกโลกหนึ่ง ผมได้มีโอกาสรู้จักกับอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี แล้วผมเห็นเลยว่าอาจารย์สมบูรณ์แบบมากเลยครับ คือไปชนะอันดับหนึ่งวาทยากรอันดับหนึ่งในการแข่งขัน รอเรนมาเซลที่อเมริกา ก็เป็นเบอร์หนึ่งชนะฝรั่งอ่ะพูดกันตามตรงอ่ะ แล้วอาจารย์ก็กลับมาเมืองไทยนะพร้อมกับครอบครัว ลูกอาจารย์สี่คนคือเรียนเก่งมาก แล้วก็เล่นดนตรีได้ทุกคนนะไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงสอง ชิ้น ร้องเพลงเพราะมากชีวิตแบบ perfect มาก ภรรยาของอาจารย์ก็เป็นฝรั่งคือสวยมาก แล้วก็พูดไทยได้ด้วยนะครับแล้วไม่ได้เป็นฝรั่งที่แบบพูดไทยกับภาษาอังกฤษได้อย่างเดียวนะ อันนี้ฝรั่งทั่วไป แฟนอาจารย์พูดได้ สี่ห้า ภาษาเลยทุกคน ส่วนอาจารย์บัณฑิตก็พูดได้ สี่ห้า ภาษาเหมือนกันดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เฮ้ยมันมีคนแบบนี้ด้วยเหรอ ผมเข้าไปเรียนกับอาจารย์นะ ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดเลย แล้วผมคิดว่าอาจารย์จะตอบผมในทำนองที่ว่าแบบน้องก็ต้องขยันไม่ อาจารย์บอกว่า น้องอ่ะขยันมากเกินไป โอ้ผมเซอร์ไพรส์เลยนะ คำตอบก็คืออาจารย์บอกว่าน้องอ่ะขยันมากเกินไป แต่ได้ผลลัพธ์น้อยใช่ไหม สิ่งที่น้องต้องทำคือต้องสั่งจิตตัวเองให้ได้ก่อน ถ้าเราสั่งจิตตัวเองได้ เราเรียนมา สองสามพันปีแล้วจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ถูกต้องไหมคือ จิตคิดยังไง ร่างกายก็จะทำตามดังนั้น ถ้าจิตเรายังมีความเชื่อว่า ถ้ารวยแล้วจะเกิดข้อเสียบลาบลาบลาสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะทำชีวิตเป็นแบบนั้น เพราะจิตเป็นนาย จิตคิดยังไงร่างกายก็ทำแบบนั้น อาจารย์บอกว่าถ้าเราควบคุมจิตใหม่ สั่งจิตว่า ชีวิตฉันดีทุกอย่าง ชีวิตฉันได้ทุกอย่าง ชีวิตฉันสูงขึ้นทางเดียว เพราะเราสั่งจิตแบบนี้เสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเลยทำให้ชีวิตของอาจารย์เนี่ย perfect สุดๆเลยอ่ะ ผมเคยเห็นรูปอาจารย์นะผมน้อยมากตอนอายุ ประมาณสักสามสิบกว่าสี่สิบอาจารย์แบบผมบางมากเลย แล้วอาจารย์ไม่ได้ไปทำศัลยกรรมใดๆเลยนะครับ ผมอาจารย์ก็ค่อยๆแบบหนาขึ้นหนาขึ้น ผมถามว่าทำยังไงอาจารย์บอกว่าก็สั่งจิตตัวเอง แล้วเดี๋ยวหนทางก็จะถูกเผยให้เห็น ในที่สุด ดังนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่ยังไม่เคยได้ยินเรื่องการสั่งจิต ไม่เคยได้ยินเรื่องตาที่สามนะครับทุกคนสามารถพิมพ์แปดแปดแปดแล้วก็สอบถามแอดมินผมได้นะครับผมจัดสัมมนาไปไม่รู้ว่าคุณฟังคลิปนี้เมื่อไหร่นะครับแต่ผมจัดสัมมนาวันที่สองกรกฎาคมปีหกหกนะครับสัมมนานั้นชื่อสั่งจิตเปลี่ยนอนาคต Hack the Future จริงๆในสัมมนานี้ผมจะสอนวิธีการเปิดตาที่สามตลอดเวลา เพื่อทำให้คุณสามารถ ดีดนิ้วเปี้ยงเดียวแล้วคุณสามารถเสกอนาคตที่คุณต้องการได้เลยดีดนิ้วเปี้ยงเดียวคุณควบคุมอารมณ์ควบคุมจิตของคุณได้แล้วก็ควบคุมผลลัพธ์แบบที่คุณต้องการได้เลยเหมือนที่อาจารย์บัณฑิตทำได้เหมือนที่นักกีฬาระดับโลกบางคนที่เขาแบบเฮ้ยทำไมเขาเก่งเหนือยอดมนุษย์หรือ supernatural นะครับผมบอกได้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าใจเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าโหโคตรเจ๋งเลยแล้วผมบอกเลยว่าถ้าคุณฟังสัมมนานี้นะครับคุณจะกลายเป็นคนที่ทำน้อยแต่แทบจะได้ผลลัพธ์แบบเกินความคาดหมายเสมอใครอยากรู้รายละเอียดก็พิมพ์แปดแปดแปดไว้นะครับแต่ถ้าเกิดเลยวันที่สองกรกฎาคมแล้วอาจจะเหลือแค่คอร์สออนไลน์เท่านั้นผมอาจจะไม่ได้จัดสัมมนานี้อีกเลยนะครับรักทุกคนนะครับขออวยพรทุกคนให้เป็นคนที่มีชีวิตสูงขึ้นทางเดียวหลังจากฟังคลิปนี้จบรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ